ค่ะ ปีนี้เราก็ปลูก
บีทรูท
แซมไว้ด้วย แต่ว่ามีเพียงไม่กี่ต้นนะคะ แล้วก็ที่สังเกตคือหัวมันอลังการมากเลยเจนชอบ เนี่ยสีสันมันสวยงามมากนะคะ โอ้โห รอเลยอะ อากาศปีนี้มันได้จริงๆ เนี่ยดูหัวสิ ว้าว ว้าว
การปลูกผักสไตล์แบบเราเจนก็นึกถึงหนังสือเล่มหนึ่งเลยค่ะ ชื่อว่าปลูกผักง่ายๆสไตล์คนขี้เกียจ ก็คือการปลูกแบบหลากหลายแล้วก็ปลูกแซมไปกับหญ้าแบบนี้ โดยที่ธรรมชาติจะจัดการกันเอง แล้วเราก็ได้ผลผลิตที่งามด้วยค่ะ แถมจะเป็นรูปแบบการเกษตรที่ไม่ไถพรวนเหมือนกับเราเลยค่ะ เราจะมีการยกคันดินแค่ครั้งเดียวพอ เพื่อจะได้เห็นว่าตรงไหนหญ้าตรงไหนผักเท่านั้นค่ะ
ไอ้มาซาโต้อะไรเนี่ย ลูกมันจะเหลียวๆ มาซาโต้
อ๋อ
พันธุ์อิตาลีที่ลูกมันจะแดงๆ แสดงว่าแปลงนี้คือมาซาโต้
ส่วนลูกหมูของเราก็จะได้กินเศษผักที่เหลือจากแปลงผักเยอะแยะเลยค่ะช่วงนี้ที่เราจะเอาเศษผักไปหมักปุ๋ยเลยนะคะ เราก็ต้องให้ผ่านหมูก่อน เพื่อจะเป็นการใช้ทรัพยากรในฟาร์มอย่างคุ้มค่าค่ะ